ดีใจครับที่พวกเราเก็บชัยชนะได้แล้วก็ได้เข้าชิงก็โดยรวมก็อาจจะชนะแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็ต้องไปทำการบ้านกันอีกเยอะครับ ก็ดีใจครับที่ทำประตูได้แต่ก็มันก็ควรได้เยอะกว่าหนึ่งลูกเลยครับ ผมคิดว่าเขาก็แข็งแกร่งครับ แล้วเราก็รู้อยู่เราก็เคยเจอกัน ก็คิดว่าเราก็น่าจะป้องกันแชมป์ได้ครับ ผมก็ยังไม่รู้ครับโค้ชก็ยังไม่ได้ประชุมครับน่าจะประชุมกันวันนี้ครับ ดีขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าในลีกก็ได้เล่นบ่อยกว่าทุกๆครั้งครับ ยังนะครับเพราะว่าเมื่อคืนก็พักผ่อนเช้ามาก็กินข้าวแล้วก็พักผ่อนครับผมก็ไม่ได้เจอกันสักเท่าไหร่แล้วก็อาจจะคุ้นเคยกันอยู่ครับเพราะว่าก็แคมป์นี้ก็แคมป์หลังๆก็น่าจะชุดเดียวกันนะครับ ผมก็น่าจะเป็นจังหวะของแต่ละคนนะครับ อาจจะคิดเยอะหรือว่ากดดันอย่างนี้ครับแล้วก็อาจจะทำให้ใช้โอกาสเปลืองได้ครับ ผมคิดว่าพวกเราก็จะทำให้เต็มที่ครับ ก็จะพยายามป้องกันแชมป์ให้ได้ครับ ฝากแฟนบอลทีมชาติไทยทุกๆคนครับ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราในวันที่เจ็ดพวกเราก็จะทำให้เต็มที่เพื่อป้องกันแชมป์ให้ได้ครับ
INX Sport.